ถ้าเปรียบคนเราเป็นโดมิโนล่ะ ถ้าเปรียบเป็นทีมฟุตบอลมันก็คงจะแบบทีมที่พยายามแทบตายแต่สุดท้ายพังไม่เป็นท่า คนสองคนมาเจอกันก็เปรียบเหมือนโดมิโนแบบค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆกันเหมือนแบบ สนิทกันมากขึ้นอะไรทำนองเนี้ย แต่ถ้าความสัมพันธ์ของสองคนดันมีตัวแปรปอขึ้นมาล่ะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้ากันหรือแบบเขาเจอคนที่ดีกว่า ก็ต้องมีคนเสียใจมากกว่าอยู่แล้วเปล่าวะ เพราะว่าแบบ ความรู้สึกมันไม่เคยเท่ากันเลยอะ และถ้าตัวเราเป็นโดมิโนล่ะ แบบเป็นหนึ่งเดียวกับโดมิโน ถ้าโดมิโนหนาวเพราะไม่มีใครเคียงข้าง ขอใช้แป้งเย็นแทนหิมะละกัน แต่ตอนนี้โดมิโนร้อนสุดๆเลยอะ ขอหัวจุ่มน้ำหน่อยเถอะ แต่ถ้าโดมิโนทำให้ตัวเองสามารถอยู่คนเดียวได้ โดยไม่ต้องพึ่งใครล่ะ แต่ถ้าเราอยู่กันหลายคนก็จะเกิดภาวะความไม่ลงรอยทางความคิดได้เหมือนกัน สี่คนเลยเหรอวะ ตอบด้วยแล้วกันนะ
แต่มันก็เหงาอยู่ดีป่ะอยู่คนเดียวอะ
เออว่ะแต่โดมิโนมันก็ไปสร้างนู่นสร้างนี่เลยนะเว้ยพวกตึกไม่ก็รถถังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กูแค่ต้องการแบบให้มันเนี่ยหน้าๆเป็นรถถังไม่จำเป็นต้องเหมือนรถถังก็ได้ เออไอโก้กูก็งงนะว่าว่ากูเอาคนมาเปรียบเทียบกับโดมิโนได้ไงวะ เออ งั้นเรามาตัดจบแบบ art art กันดีกว่าปะโก้
ครับ